อ่าก็อืมโอเคก็ตามสัญญานะครับ ผมจะอัดคลิป ตอนช่วงปิดเทอมให้แบบ ให้มันมีลงเกือบทุกวันนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนพื้นหลังในโฟลเดอร์นะครับอ่าดูของผมเปลี่ยนพื้นหลังในโฟลเดอร์ นะครับ เปลี่ยนไม่กี่อันเอง นะครับ อ่าแล้วก็มาดูเริ่มมันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องใช้โปรแกรม โปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมอะไรวะเหี้ยลืมชื่อ โปรแกรม นี้ครับ ดับเบิลยู เจ็ด เอฟ บี หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ อ่า ก็เว็บโหลดก็เดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อย่างที่หนึ่งให้เราเข้าไปที่เว็บโหลดครับ กดดาวน์โหลดไป อ่า โอเค พอกดดาวน์โหลดไปเสร็จกู ไอ ดี เอ็ม มาในนั่นนะครับ ช่างมันครับ นี่ฮะ อ่า แล้วก็ เลือกที่เซฟนะครับ พอได้มาปุ๊บ อ่า มันก็จะได้มาเป็น อืม อย่างนี้นะครับ เป็นเปลี่ยนโฟลเดอร์ อ่า ตั้งชื่อด้วยนะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ ไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับ แล้วก็กดนี่ฮะ กด x to เปลี่ยนก็ตามชื่อที่เราตั้งอ่ะ หรือจะอันนี้ก็ได้นะครับ อ่า ไอ้ที่นี่มันไม่เกี่ยวนะครับ กดเข้าไปครับ โอเค อ่า มันก็จะแบบอันแรกก็คือการแบบให้เลือก หน้าที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ หน้าที่เราจะเปลี่ยนนะ รูปนี้ โอเค หน้าที่เราจะเปลี่ยนก็เอาเป็น My Picture นั่นนะครับ ไม่เอาอะ เอาอันไหนดีวะ ดาวน์โหลด เข้ามาในดาวน์โหลดดีกว่า <coughs> ยังไม่หายว่ะ ดาวน์โหลดแล้วก็โปรแกรม เอ เลือกรูปนะครับ อันนี้ ว่าจะเอารูปอะไร เราก็หากันได้นะครับ จาก Google Google มีสุมีทุกอย่างที่คุณต้องการหานะครับ ยกเว้นชาติที่แล้ว นะครับ รูปอะไรก็ได้ครับ Wallpaper ก็ได้ Wallpaper อ่า Anime แบบ มันต้องแบบ โอ้โห มีฟินๆหน่อยครับเวลาเปิดมา เดี๋ยวหาแป๊บนึง ถ้ารูปมันแบบ ไม่ต้องเอาให้มันสีแบบจ้าเกินไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวโฟลเดอร์เราจะมองไม่เห็นนะครับ อ่า เราจะมองไม่เห็นโฟลเดอร์ เอาถ้าเอาพื้นหลังแบบ โอ้โห มืดดำเขียวอะไรเกินไปนะครับ เหี้ยไม่มีอันถูกใจกูเลยว่ะ อันนี้ใช้ได้อยู่ ภาพมันชัดปะวะ โอเคชัด รูปนี้ก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็กดบันทึกรูปภาพเป็น แล้วก็แต่ เออ ก็รูปมันจะได้ รูปมันถ้าสมมติว่าเราทำอย่างเงี้ย รูปมันจะไม่เต็ม ไม่เต็ม เอ่อ โฟลเดอร์นะครับ เนี่ย มันจะไม่เต็มโฟลเดอร์ โอเค เนี่ย บางทีมันจะไม่เต็มนะครับ อ่า แล้วก็เข้าไปในโฟน โฟลเดอร์ Scape นะครับ Scape อ่า เข้าไป แล้วเราก็ลากรูปเมื่อกี้นะครับ รูปเมื่อกี้ รูปที่เราโหลดมานะครับ ยัดเข้าไปในนี้ครับ เดี๋ยวหาก่อนเหี้ยตรงไหนวะ Action ไม่ใช่ เออ เนี่ย อ่า ยัดเข้าไปครับ ยัดเข้าไปดิ สัตว์ มันจะเข้าไม่เข้า ไม่ อ่า โอเคครับ อ่า แล้วก็กดตรงนี้ครับ ย่อขยายครับ เนี่ย ปรับ ปรับ อันนี้มันก็ปรับมาดีแล้วนี่หว่า อ่า หรือใครจะปรับให้ดีกว่านั้นก็ได้นะครับ เดี๋ยว copy แม่งไว้ก่อนนะครับ โอเค มันจะได้แบบ เวลา เวลาอันอื่นเข้ามาก็จะได้ เปลี่ยนให้มันเป็นแบบนี้นะครับ ของผมเนี่ยที่มันเปลี่ยนเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ก็เข้ามาเปลี่ยนปุ๊บ ลองลองดูครับของผมมัน ที่เปลี่ยนนะ หนึ่งหนึ่งห้าห้า อันนี้ก็หกสามศูนย์ หรือจะแบบนี้ก็ได้ภาพเห็นชัดเจนดีนะครับ พอเสร็จแล้วกดบัน-บันทึกนะครับ กดบันทึกตรงนี้ <coughs> บันทึก แล้วกดบันทึกอันนี้รอบครับ แล้วก็กดปิดไป แล้วเราก็นำภาพมาใส่ในนี้ครับ เชง อ่า มันก็จะได้นะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้เลย สวยไหม สวยไม่สวยไม่รู้อะ ใช้ได้อยู่นะแต่ผมว่า อันนี้อะไรวะ เออ สำหรับตัว Anime แบบตัวละคร Anime ของ แอล แอล <coughs> ที่พูดเอาไว้ ก่อนสอบนะครับ ก็ไปแบบ ศึกษามานิดหน่อยนะครับ ให้มันแบบคล่องๆอ่ะ ให้มันอัดคลิปได้คล่องแคล่วนะครับผม มันก็ อ่า ยังไงวะ เดี๋ยวจะคลิปต่อไปน่าจะผมจะสอนนะครับ คลิป คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมสอนครับ บ๊ายบายครับ